สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากโสบักหอยแล้ว
มาใส่ก็เขา หางปลา
ก็มาขุดมันพี่น้อง เห็นคุณแม่บ่ แต่ละคุณแม่ดิ คุณแม่ขุดมันแซงอยู่ในป่าพี่น้องป่าป่าบ่าวกบสิพาไปขุดมันแซง นั่นพี่น้องเบิ่งคุณแม่ขุดมันเด้อจ้า
โอ้คุณแม่หมุนปลาบ่ได้หยังดอก
ไสคุณแม่อันเครือมันไปค้าไปขายเบิดแล้วบ่ คุณแม่โชว์มันในกระตาให้อัน เอฟ ซี เบิ่งแหน่ติล่ะ ได้หลายแล้วบ่
นี่มันนี่โอ้ยทั้งไม้ทั้งตอกว้ายมีแต่มันโหนหมุนอ่าน
โอ้ยพี่น้อง เอาแต่ไม้ใส่กระตาย้านแต่บ่ได้นั่น
ยันแต่บ่ได้หลายมุนมีติแหลกเบิดละ
หมุนมินจินแหลกหัวน้อยๆพี่น้องอ่ะคุณแม่ขุดขุดคุณแม่ขุด
มันน้อยๆมุนมุน น้อยๆมุนมุน
เพิ่งบุญผุ่น <laughs> ผุ่นเป็นเอามีดไปถางนำพี่น้อง
นี่ก็คือมันก็มันคือกัน
ผุ่นบ่าวคอม <laughs>
น้ำอย่างเดียวได้ทั้ง
บ่าวคอมได้อยู่บ่บ่าวคอม
ความหลายๆอยู่ดอก
ได้อยู่
พู้น
มันซักลงซักลงมัน
บ่าวคอมได้หลายเด้บ่าวคอมเซียนขุดมันแท้ๆเนาะ
หงซักลุงเพิ่นนะ
บ่าวกบบ่ขุดดอกพี่น้องบ่าวกบนั่งแนมเบิ่งอย่างเดียวล่ะพี่น้องเอ้ย พู้นคุณแม่ขุด
อุ้ย
อิหยังล่ะ
หัวทองแข็งที่มัน
อุ้ย หัวมันทอแคงพี่น้อง หัวมันบะ
ครับคือ
หัวมันบ่าวคำทอแคงว่าซั่น พี่น้องแนมบ่เห็นดอก ไป กลับไปเบิ่งคุณแม่ขุดมันพี่น้อง ว่าบ่าวกบบ่ได้ขุดดอก
มาเฮ้ยแล้วจะไปเก่งอ่ะ
นั่งเบิ่งอยู่นี่ก็พอละ
เกิดแน่เลย
อุ้ย ทอแคงว่าซั่น ขุดจั่งใดล่ะ
เดี๋ยวเอา
แม่ แม่ได้ทอแคงจักอันบ่ล่ะแม่
อันไหนทอดอันไหนที่ทอดเก่ง
ได้ได้ทอนิ้วโป้พี่น้องอันนี้
มาสามส่วน
บ่าวคอมได้ทอแคงว่าซั่น นั่นพี่น้อง อุ้ย ใหญ่เติบแล้วตัวนี้น้อ ใหญ่กว่ารอบว่างหั้นอยู่ ตอน ตอนแม่ไปกินข้าวนั่นมันหัวน้อยๆ ตอนนี้หัวใหญ่อยู่สองหัวอยู่ นี่พี่น้อง เบิ่งคุณแม่ขุดมันไปเถาะ บ่าวกบบ่มักขุดมันเลย โสมหอยขุดกับปูได้อยู่พี่น้อง แต่ขุดมันนี่บ่ไหวบ่ไหวเมื่อยแรง
มือมันถือขึ้นนั่นนะ
ว่าจะจับติดปวดที่กันเลยไม่ตอบมันได้
พู้นบ่าวคอมถางเปิ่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 งเลยฝั่งนั้น บ่าวคอมก็คักบ่แม่นค่อยพู้น เอ้ย ป่ารกแรงเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง วิถีการขุดมัน ของพี่น้องชาวบ้านผักบุ้ง
ขุดมันพื้นบ้าน มันบ่ได้ปลูก มันป่า
มันป่าบ่แม่นมันพื้นบ้าน
ธรรมชาติ
มันพื้นป่าตั่ว
มันในบ้านเฮามันในบ้านเฮาเอิบถือหัวใหญ่อีกติเนาะ
หัวใหญ่บ่บ่าวคอม
ใหญ่อยู่ครับ
นั่น พี่น้อง
นี่
อุ้ย
หัวเก่าหัวใหม่
พี่น้องพู้นเบิ่งแหน่ คุณแม่ได้
ปโปรตีนนี่ว่าตินั่นเอ้า
อุ้ยพี่น้อง
นั่น
เบิ่งพู้น
เป็นแปลกอยู่เด้อ
พู้น หัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ไคกว่าอยู่ในกะตาอยู่ <laughs> ในกะตาหัวน้อยแรง สิมีหัวนี้ล่ะใหญ่กว่าในกะตา
ไปทางใด
กำลังได้หัวใหญ่ขึ้นมาแหน่พี่น้อง แต่หั้นให้บ่าวกบขุดคือสิบ่ได้พอหัวดอกเอ้า
โอ้ยทางใด
อย่าหัวคุณแม่เอาฮอดใบไม้ฮอดง่าไม้ใส่ย้านมันบ่ได้หลายพี่น้อง พู้น
มันเหมือนปลาเห็ดที่ไหน
อืม พี่น้องเบิ่งแหน่พู้น
อึบหางปลาแง่นะอู้หัวงามแม่กบนี่
พู้น อุ้ย พี่น้องได้อีกแล้วพู้น
หางปลาฮะ
ไข่ตอนบ่ไปค้าไปขาย โยนมาแม่โยนมา
แม่ก็มาอีกนะ
โอ้ย ไข่ตอนบ่ไปค้าไปขายพี่น้องพู้น
มันสิไปขาไปขายใส่มันก็ไปขาไปขายมันก็ลงคือเก่ามัน
อุ้ยพู้น นั่น
รับแต่ซาแต่ซา
งามแรงพู้น
มันดื้องามัน
พู้นพี่น้อง นั่นพี่นาง อั่นพี่นางว่าซั้น
บ่มีติงมันมาเด้
นั่นพี่น้องบ่มีติ่งดอกมันไปค้าไปขายเบิดแล้วพี่น้อง
ก็สิ ซับหาติ
สับหาพี่น้องนั่น สับในไม้นี่ไหลไปติพู้น
นี่ใช้ละติงมัน
เห็นบ่ล่ะติ่งมัน
บ่แม่นตัวนี้ติงเก่า เห็นมานี่อยู่จังไปทางใด
ติ่งเก่าหัวมันบ่มี บ่มีหัวบ่
มันก็หัวเก่าติ
เน่าบ่ หัวเก่าบ่แซ่บพี่น้องอย่าไปกินมัน เอาไว้ให้มันเป็นต้นใหม่ ให้มันออก ออก อั่น ออกหัวมาใหม่ มันสิได้กินอีกรอบ
แสดงว่ามาลงน้ำมันนี่แล้วบ่เห็นมัน ใส่บ่บ่เห็น
ไม่เห็นแล้วเหรอแม่
นี่ว่า บ่แม่นนะ
อุ้ย หลายแรง เสียแล้วบัดทีนี้ เสียแล้วพี่น้องหาหัวมัน โอ้หา
ยับออกบ่ยับออกมันสิขุดมัน
เครือมันหยับออกก่อนพี่น้องมันหยับออก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ